ไหนไหนไหนเงยหน้าแม่หน่อยลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเงยก่อนเงยก่อนเงยก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวจะเร็วก่อนเลยมันมันเหมือนฟันปลาเลยลูก ได้
ไม่ได้ทายเหรอ ทายที่ไหนอ่ะไม่ได้ทายสักกรรมหรออู้ อู้ ไม่ได้ทายสักกรรมเหรอ
ไหนเงยดูก่อนแกเงยดูก่อนแก พ่อไม่ใช่ถ่ายแล้วหรอ นี่แล้ว อิ๊ว ดีแล้ว
ทรงผมใหม่ ไหนดูว่า ทรงอย่างของห้องทรงอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำได้เห็นกำได้ทำกำลูกกำกำกำ
ฮะ
หลับเยอะหันมันมันก็ได้หลับเยอะหันมันมันกันไม่เล่นกันหรอก เอ้ยนี่อย่าแวงนะ
เออ
ดีแล้วเนาะ ปัดล้อเนี่ยลูกปัดก่อน
เอาหวีผมวะหวีผมวะ
ตายแก ดูดู
ทรงอย่างนี้ไหนบอกแม่นะ บอกป่ะทรงอย่าง ทรงม้าเตอแม่นะว้า
ทำอย่างไอ้กาทำหรอ
ไอ้ทรงม้าเตอ
ว่าทำอย่างเจ้า
แม่เนาะ โอ้เหมือนกันเลยแม่กับสีขาวอะสร้อยอะเหมือนธัญญาอ่ะ เหมือนก็เจ้า ไหนมาเทียบกันดิ ใครสวยกว่ากันธัญญาหืม
นี่แกนี่แก
ใครสวยกว่ากัน ธัญญาหรือของแม่ ของย่า
ลูกปัดขี้ปูแม่
ดูคลิป
อืม นะพี่พ่อเหรอ
หืม
มันปัดขี้ปูมาแกลูก หมอแล้วเนี่ย
ธัญญาไหนดูหน้าดีๆดูงามบ่ เออขี้อายอีวะ ขบก้นมันก่อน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 ขบก้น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 
หัน
หืม อะไรอย่างนะ
หันมาแกม
ดูอ่ะ